กิจกรรมส่วนมงความเพียรพระพิตทายยาสิเธีราวหลวงพุทวดมาตติสสุทสีห้าครั้งที่63ประจำวันที่11มกราคม2อ6 8ัิบบัดนี้เป็นครั้งที่63ประจำวันที่11มกราคม2569 ้พาพระเจ้านางสาวกันพักคณสุแก้วขอเป่งว่าจาสัตยาศพุทธมนต์ถวายเป็นผู้วิชาคำว่าวิชาสางังฆบูชาและเป็นอาจายะบูชาเด็อ,องค์พระครองปฏิเทนาเจ้า,จา,จาองค์หลวงผู้สมเด็จหลวงปุ่บุญเดชหลวงพุทศิลาตลอดทางคู่บาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทวดาชาทั้ทาทางหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดไสยมนต์ของพระเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนัยคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จริงของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรเกี่ยวการสวดไสยมนต์ต่อไป ปวสวดชุนุมเทวดาสมันตาจักวาริสุอตระขจจตุเทวนาสัทธมังมุนิราชาสาัสสุนตุสักพวง,งทางชาเคกาเมตารุเบคิริสิขะรัตะเดจัตติเขวิมานีทิเประเถจาขาเมตารุวนาคา,านิเคหาวุฒุมิเคเตภูมิมาเจานตุเทวาชาลธระวิสเมยักขะคันทพนาคาติดถันตาสาติเกยักบุนิวราวัจนังสาทูมีส่วนตุธมาสสมัสวนักโราอายยพันตาธมาสสมัสวนักโราอายยพันตาธามัสวนักโราอายยพันตาปวสวดนรมาการสิทธิคถา นโมัสัภะคะวะโตะหโตสัมาสมุรสสะนโมรสะภะคะวะโตะหโตุสมาสมุรสสะนโมสัพคะวะโตะหโตุัมาสมุรสสะมสวดสัจจคิริยคาถาหาทีเมสนังอัญญเพื่โธเมสารนวรางเอเตนะสัจจวัชนะสุธิเมหุสัพพนนที่เมสนังอัญญธัมโมเมสรังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสุีเมหุสัพพนทีเมสนังอัญญสังโฆเมสรังวรางเอเตนะสัจจวัชนะสุธเมหุสัพพนื่สวดมหากาลุิโคนาโถติอธิกาคาถา มหาการุณีโคนาโถอธายะสัพพะปะเนียงโพเดตะวาปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมะหโณตุสัพพุปตะวะมหาการุณีโคนาโถอธายะสัพพะปะเนียงโพเดตะวาปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมะหโณตุสัพพุปตะวะมหาการุณีโคนาโถสุขายะสัพพะปะเนียงโพเดตะวาปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมะหโณตุสัพพุปตะวา ข้วสวดหมหาสมัยสูตรเอวามีสตังเอกังสมยังภควาสเกสุมหาติกับเปรนวัตถุสมุงมหาวันิมหาตาภิก,กข,ยยขุสังคีนะสัทถินปัญจมาทติภิกขุสถิสเพวหาติทิทัศนิจารุกะธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันิปตาหุนติภควันตังทัชยาภิกขุสังคัญจาอัตโข จะทุนนางสุทาวาสกายีกานางเทวานังอิทัลหุ่นจียังขัวพักว่าสเกสุวิหติกัเประวัตุสมิงมหาวีมหาตาพิโคสังเขนัสถึงปัญจมาติพิโคสติหตสัพเพเหวาราติหีพระศีเจ้าลูกกาธาตุุติเทวตายญูยนัสนิพิตาหุนติภาควันตังทัสนียพิโคสังคันจ่ายนุนามายัมปิเยนักภาควาเตนุภาษางเมยามอุปสัรคเปโว่าภาควาตัวสันิเกปเจกัคาถาเพื่อเสยยามาติ อรรโตาเทวตาสยทาพีนมะพระาบริสุทสมมิฏาหางปสาะปัสาิทงผังสัมบิเยวะมีวสุทาวาสีสุเทเวสุตริาตปรโตปโตัทสุอรตาเทวตาพิอัอ ah ัพต so <Man> ังอภิวาเทวะเอกมตนาทางสุเอกมไตาโขเอกาเทวตาเผโตสันิเกอีมังคาถาภาษีอัสมายโปวนาสมิเทวกายสมาคาามัยอิมังธรรมะสมบยทัยตาอิะปราชิตะสังคันติ อรโคอ布รเทวตาพัโตสันติเกอีมังคถาปัสสิตัตระพิกโคสมรธาสุจิตังอนุสุกัมมังสุสาวธีวะเนตานิคเห่งตาวิริยะนิรักขันติปะฏิตาติอรโคอ布รเทวตาพัโตสันติเกอีมังคถาปัสสิคถาปัสสิจตัตว์ขีลังเสตมาบริคังอิระขีระอุหะจามะเมชาเตจันติสุทาวิมาราจะขุมาตาสุทันตสุสุนะคขติอรโคอ布拉เทวตาพัโตสันติเกอิมังคาถาปัสสิเยเกจิพุทธังสรังคาตาเสนับเตคฆมิสติยปายะภูมิปะหายะ มนุษย์สาวีหังเทวกายังพิุริธสัตติติอรโขปะควาพิกุอมัติสีเยปุยนะพิกเวท้าสุโลกาธาดุสุเทวตาสนิมิตาโมติตาทะขตังทัชญาพิกุสังคันจะเยปิเตพิกเวเหสุงตีตัมัทาอาหารโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภักขะตนัอตตาะรมิวัิวตาสนิปิตาเหสุงเสยทัิไมหังเอตริเยปิเตพิคเวพวิสติอนาคตามรรมนานโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภักขะตระสนั่งเอตตาสรมิวัติานา กิตายสัมมิพิคเวทวกายานังนามานเทศิสัม,มิพิเวทวกายานังนามานตังสุนาาสาุกมาสิโกโรธาภสสัม,มิติเอวเตติโขเทิุภาโตปจสุสงภควาเอตาว สิโรกามนุกัสสามียะทัพภูมิตัทสิตาเยสิตาคิดิขปราภิตาตสมหิตาปุถุสีหาวะสานีนารมหาสัพพิสัมพุโตตค่ะต่อมนัสสาสุทาวิปัสสนามินามิราภิโยปัจจรเสรยฐนวาวณีกับเพลเพื่อตัวมรีสถาสาวกีสานิรเตเทวบกยาภิกัตาเตวิชนธาภิกขุเตจัตตาปามางกรลงสุนาพุทธสานาสานังเตสัมปาตุรูหียานามนุสนาทัศนาอภิเกตตามัทสุงอ่ามัทขุสาสังอนาสตอริงตังเอกีศาสนาอัมรุสนามัทสุงอภิเกตตามัทขุ ทีสาสภาพระราหุตจาสพังอภิญญารว่าวคครวนาจ้คุมาตาโตอมรีสัทธาสาวกีศัสนะเตเทวักายปิกตาเตวิชนาธาพิกโเยวากิตายิสสามิคิระหีอนุปปุโสสตัสสสาวิยาขภูมากาปิรวัวาอิทิมโตชุติมโตวัมโตยสิโนมมนาพิกรมุงพกุนางสมีติงมนังาสัสาเหมวตายขันตะวานิโนอิทิมโตชุติมโตวนมโตยะสะสิโนมหามนาพิกมุงพกคุนงสมีติงมนัง สาธกิรเดศสายะขันณาตะวานิโนอิทิมาโตชิดิมโตวนาโตยะสสินโมธรรมนาภิกขมงภิกุนังสมิติงพันังอิเจเดโสศศสายะขันณาตะวานิโนอิทิมาโตชิดิมโตวนาโตยะสสินโมธรรมนาภิกขมงภิกุนังสมิติงพันังเวสามิตาบัจารายะขันณาตะวานิโนอิทิมาโตชิดิมโตวนาโตยะสสินโมธรรมนาภิกขมงภิกุนังสมิติงพันัง คุณพิโรราชเโกเวพระรินังพิยนางสตัสสาสังยักขานังไปยุรุปัสสิคุณพิโรราชเกโกโสภะคาบินังปริมาจัตถีสังราชทตาถูกษัตสติการทัพพนาทิปติมหาราชยศิสิสุตาเบียสาภเวนามามหาภรายีมตโตชมตโตวันััสยศิโนมุทรนาภิกขุง o พิฆูนังสมินินังทขีนาจัตถสังราชาวิรุโหตปัสสติคุณพันธานาทิปติมหาราชยศิสิสงุตตาเบียสาภเวทนามามาภราอิท ประชีมันจัดที่สังราชายรูปประคุปสัจจะอิน,นมหาราชายยศส,สิโซปตาเบศาภา,าิวนรา,ามาภราอิทิมตุตชิติมตโวนาาตัว,ว,ตวยสิสินมรธรรม,มนาพิกมุพิภูนัสมิงุนอุตรา ที่สังรา,ากุยรัปรสสเดชยะขณะที่เป็นเมหาชัยาสชสิสปตา,บา,าเบยสัพพะวทานมามหาปรอาอิทิมตุชิตีมตุวนาตุย,ยาสาสัสสโมวทมนาพิกระุงพิขุนังเซบินิงงนังภริมาที่สังทตตตุทักขินีวิโรโกปาจิเมนาวิโรป,ปคโคกกโรตนที่สังจะตาลตมหาชามหาราชาสมนตาตาุตริจัตทสา,าทตารมนาถังสุวรนกาปิโรเทเตสังมายาวิทาาอาคูวจานิกาสถานมายาวุตโตเวเทุวิภูจาวิรสาจะโนกามาเสถจะกิโนคโนนิคโนจับปานโสามายาจัตเท อาคูปัญจสซิโคเจวติมโปรสุริยวัชสาเอเตจันยิจราชาโนคณภาศาราชภิโมทรมนาพิคมงค์พิภุนางสวมิติมนาอรทาคูนัสารนาคาเวสาราสาราตาชกาการพระสาษฎรอาคูปยาคาสายอธิพิยาบุนาทัตารถจารอาคูนาคายาสัติโนเอราวัโอมหานโคสปะคาสวมิงริมนางเยนะคราชิสาสารันติทิพาธิชาปะขิวิสุจจะคูเวหายาสเตวรมชอาเปตตาจิตราสุปนอิติเตสานามาเพรตธา จิตาสุปเอ่อจิตารสุปนาอิติเตสานามังอภัยันตานาคราชานามัสีสุปนาโตเขมามังคสิปุโรสหายุวาจัหิอุปเวหายันตานาคาสุปนาสนามากังสุภุทังจิตาวชิระคะเทนะสมุหะอสุรา สตาผะตารวาวาสวัสเสติอิติมตโตยัสสิโรกรากะชามหาภิสมัสสุรัตนเวขสาวิปัสสิเสุจิตติจปาราธุนมุจิสาสตว์เจ้าภริปุตนังสภเวโรจนากัสสนายหิปตวพริเสนังราหูประธนุปักขมุงสัมยิธานิพัันเตปิขุนางสมิติงวังอาโปจะพิวาปถิวิจเตโชไวยสตะคามุงวรุณาวรุทธิวาโสโมจายัสัสสะไมตากรรณกายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัศเสตทัศธัคกายาสัพยาตวนิโยอิติมตโตชิมตโยวราตโยยัสสิโนโมธรรมนาปิขมูพิกคุนังสมิงวัง เวทุจติวาสริจจะสมาจารทุเวียมาจันทัศุบริาติวาจะรทามาคุบรักิตาสุยสุบริสาติวาสุยามาคุบรักิตานักขัตตานิปุรักิตวะคุมัทบรักกาวสุนังวะสุวสิโธสกุปะคบริโททเสเตทัสทะกายะสัพเพระตะเวยุวันนี้เนาะอิเทมาตุชุติมโตวันนั้นตัวยัสถ์สิโนมรธรรมราภิกรมภิคุนังสมิงุระรักคูสัพพุธิวาชรามคีสิขาริวัดิกาจะ โรชาจารุมาปุพาลิพาสิโนวัรุณาสัตถมัจจาอจุตตาจานิชกาสุริยารุชราอคูอคูวาสวานิสิโนทัศเสติทัศธากายาสเพยตั้วานิโรหิมะัะชุติมโตนะตัวยัสสิโนมธวัฒนาภิกขมงทิ่กุนังเสบิงกนางสมณามหาสมณามนุสสามนุสุธรรมคิดทาปุริสิกาอคูอคูมโนปุริสิกาอัถฐาคูฮาโลโยเทวาเยจารโหิตวาสสิโนประคัมหาประค่าอคูเทวายัสสิโนทัศเสรษทัศธากายาสเพ นาตาตะวัน,นยิีมันโตชีติมันโตว,วันาว as as ino, ันโตยะสัสีโนมัธมนาภิกขมงภิกขุนังเสมงีงุนางสุกากรุมหาอารุณาเวคอาคูเวคณะสาสา,าอทาาาามมาุทาระคาหาปมขาคูเทวิจักณาสัทธรมมตาหราคะชามิสกาจะยสสีโนทนยอาคาปิชโนอยูที่สามิาสดิสทัศเศรษฐะทัศรายยะสเปตะวันยิทีมันโชีิตมตวันวันโตยะสัสีโนมัธมนาภิกขมงภิกุนังเมีงนางเกมียทุเียมา กาจยะสัจโสสัมพิทการามัเสถาเจตินามาจะสวัณิมาลรัติโนคูหาคูปารณิปารณิมิตาพทศเทเททศกายะสัพยะตะวานิโนที่มตุชิมโตวนาโมโตยะสัชินมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิธิงมนางสัตเทเตเทวะนิกายาสภพณานตะวานิโนนามาณวะเอานะขันสูงเยจันเยสัตทิสศาสนาเบรุทธชาติมะขีรังโอคะตินะมะนาสวังทเขโอคะตรัง นางคังจันทังวะอธิตัดติตังสุภามาประมะโตจะปุตรายฮิมะโตสาสันังกุมโรดิโจสจา,าสบัคขัสสบิริงโกนางสหัสสพรัม,มมารุกานางมหาพมาพิริริอุปปนุชติมะโตพิสมาก,กยายโยยะชาสิโสธาเซธะอิสระกุปเจกกวสวริโรตเตสันจะมาจตออาคาริโตปริบริโตเจเตจัสเพ อภพิกันสิรเเวสมาะิกีารานาภิกมีภาษาการสัมบริยายทคานะระธิวาราครินระทมวัสมันตาปริวารธรรมม่มบุษาคูสินัอิติตถามหาชินโนาสินธเปศยปนินาตระมาจารสารกตวานภเพร่งนทาภสโกมิโนัยตตวสุวิชกุธาโสปจจุาวทีสังกุวัสยังวันเสด็จจารยกสภาเยยะบวิดวานาจักุมตัววัีสทราบเกี่ยวกับเนื้อเรั่มาวิชนาภิเษกการตัดตานาพิะ สารศาสนังวิตารคฐิประการมุงในสังลมอภิชยุงสเปวิยะสังคมบาพยาตัยยาสัชินโอวรติสาพุทธิสาวกตเตชะนิสุตติพุทวสุจุลชัยยาปรกอบนโมเมพุทธิยาสาสนารัตนตยยาธรรมมิกาเตชะปะสิทธิปรสีเทวะนารายาปรามิสุระสิทธิประมาจินทัจจตุโรกาคัมพีรักกาสมุทาภูตุงคังคาจากสภาวัชยะปะสิทธิพ่อหนุเตชยะชยาธนิธนนิอุตติอุตนุธินาทิชยะชยะกะโคละตนละนิสัยนิรายสายเสนะเมรุราชพลนาชี ชยชยคัมภีรสมพีนาเคียนธนาคีพิสัจพุตตะการีชยชยทุนนิมิตตาโรเคมชยชยสิงคขีสุธาธานะมุขชาชยชยวรรณมุขสัตตรามชยชยจัมปาทินาคักรัันโถชยชยขจุขจุคนาตุรงสุกระู้ชงศีหะพยาคตีปาชยชยวรรณมุขยะตาชิตาชิตาเสนนารี ชยยชยยสุขาสุขาชีวิชยยชยยะธนีตะเลสธาสุชยยชยยชยยะธนีสันตินสธาชยยชยยมกราชัญยาปวัคเกชยยชยยะุณเยะเขชยยชยยรักเสสุรคะสุรภุชเตชาชยยชยยพระเมนทัคณาชยยชยยราชาธิราชสัจชายชัยชยยปทวิงสพังชยยชยยอรันตาปเจกขพุทธสาวังชยยชยย เสุรฮโรรินเทวาชายะชยะรามาสุรโกชยะชนาโควิโรโกวิโรปโกจันทิมารวิอิทธุจเวนเตโยจักรเวโรวะรุโนปิจอคีายโยจะกปัชุนหองกุมารโอทตรัตโกอัฐารสะมหาเทวาสิทตาปัสสอัธยโยอิสโนสาวกาัพาชยารามโพุเตชายะธรรมโจสังโคจัตทัปรุจะชยะกังอิเตนะชยะเตเชนะชะ สติปดีพระเถเ,เตนะพุทธะเตเจนะโหตุเตชัยอมังคลางชัยโยปิปยยยปยยพุทธะสิริมัโตชัยยะชัยะพุทธะสิริมัโตอยังมารสัจจัปปปิมัโตบาราชายโยโคสยามพอดิมัเทปโมทิตาชายะทัศนภะมะคะละมะหิสิโน ชยปิพุสนามาตอยังมารสาจัปะเปียมาโตปราราชโยโคสยามพิมาเทพมิตาชยยตถาอินคณาม่เหสีโนชายโยปิพุทาสนามตยังมรสาจับปะเบียมาโตปรราชโยโคสยามพธิมันเถอปรมนิตาชยยตถาเทวคณาม่เหสีโนชยโยปิพุทธาสนีม่ตอยังมารสาจับปะเบียมาโตปรราชโยโคสยามโพธิมานเถรมนิตาชยยะตานาปคณาไม่เห็นสีโน ชายโยปิพุทธศรีมาตัวยามมาราชาชัาจัปรพิมาระราชาชโยโคศยอย่างพอดมาเทียปริตาชยทตถาสะมะขนามเห็นชินุชชยตปุริยามเรสกยังนัทิวัฒโนเอวังตวังพิโยโหหิชยสุเชมังคเรอปอ่ชิตาปรังเกสิเสษปทาวิปปคารัเสิเกสพะพุทธนาคับตัปามมติตสุนัขตังสุมาคังสุบาพัทังโหที่รังสุโนสุโมหโตจะสุยังภาวิจสุปทาคินังกายกรรมังวจกรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปฐสิเดปฐาคินังปาวันังนิข เอ่อเตอธรธาสุกิตาวิรุฬหะพุทธศาสนีอโรคาสุกิตาโหตสะสะสพิยติพิสุนันตุโพโตเยเทวะเสมิงธานีอธิคดาที่คายุคัสธาโหตุสุวิตาโหตโตพภะส่าสภะธารักขันโตสพะสะตนังรักขันโตชินะสัตนังยากาจิปัทนาเตสังสะเพปุริโตเมโนรคายิตักะเรปวสันตุวสังวสาวรากาโักขาจุปทวาเตสังนิวาริตุ จะสัปปะทากายสุขังจิตสุขังอรหัตตุยะถารหังโวสวดธรรมะนิยามัสุตังเอวเมสังเอกังสัปปายพกวาสัปปิยังวิหติกะเชตตวเนอานากับพินทิกะสะอารามิตาราโขภควาพิกขะอปาเตสิพิกขวติพัฏฐานเตติเตพิกขูภาโตพปจัสมุสุมพักวาเอตตะทวจังอุปปัฏาวาพิกเวตถาขัตตนาุปปัฏาวาตถะขัตติตาวะสัตตุธรรมทิตตตาธรรมะนี้ยามัตาสัพเพสังขาราอนิจเติ ตังตรทาก็ตอภิสัพพุชิติอภิสมเยติอภิสัพพุชิตวาอภิสมเยตวาอจิเตเทเสติปัญญาปติปัตตพิติวิวารติวิภัสติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจเตอุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานั้ทิตาวัสสาทตุธรรมทิตาจำมิยมัตตาสัพเพสังขาราทุขปฏิตังตรทาก็ตอภิสัมพุชิติอภิสมเยติอภิสัพพุชิตวาอภิสมเยตวาอจิเตเทเสติปัญญาปติปัตตพิติวิวาสตตติิอุนกโรติ สัพเพสังขาราทุกขติอุปทาวาพิคุยตถทาคตานาอุปทาวาตัทธาคตานาธิตาวภาษาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมานาตติตังมัธยคาโต้พิสัพพุจติอภิสัมพิติอภิสัมพุจตวาอภิสัมิตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏเพปปัฏเพติเวยติวิภัชย์ดิวตานีกรติสัพเพธรรมานาตติอิธมมวจพักวะอัตมานเตพิคุเอาโตภาชิตาอภินันทุนติอ๋บอสวดพระเถรกรัตักรถาแปลอติตังนานวะขเมย ญาติพ่อตาพี่กังเกียนะครต่างบาคคนไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะญาติท่าตาพีนะตาปราจารนะครัางสิเวรได้ก็รับไปแล้วสิ่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาผู้จุปนัฐยุทธธรรมตาธาดาทายุพัถาถาสสเดสังหิราสังกุปปังวิธามาัุกรุย ผู้ดใดเห็นทํามันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอกเงยคอนแคนเขาควรพักผู้นาการเช่นนั้นไว้อาเชว่าขีดจับมาตะปังกชยะมาตังสวยความเพียรพีจต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นายโนสังฆารันเตนะมหาเสนีนะมาโจนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจฉราชต่อมัชุราชซึ่งมีเสนา่มากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหารีมาตะปิงหัวเราทำอะไรทีต่ต,ต่างต่างว้ประเทศกับเราติสันโตจิกะเดมุนีอ่ามุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเลี้ยบพู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้้้นนนนนไมมม่่่่่เเเเกกกกีีีียยยยวววัับอาาาารรงงผููป็พลทดช บวสวดธรรมะเจวะทำธรรมะสังเวคะปัจเวกคณะแปลสัพเพสังขารนิจาสังขารขึ้นแล้วขจจใจแล้วรูปธรรมานาถดลังสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารแล้รูปขาสังขารขึ้นแล้วขจจใจแล้วรูปธรรมานาถดลังสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแกเจ็บตายไปสัพเพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งปวงทั้งสิ้นมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่า อาทุ่วงชีวิตดังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังไม่ยามบริสพังอันเราจะพึงตายเป็นแทบมรณะปริโยสารนางเมชีวิตดังชีวิตของเราเป็นความตายพิษล้อมชีวิตดังเมอานิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะปริ่อสังเวชอายังกายอยูอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นะเป็นต่างวิญญาณคันภาคสจัวิญญาณชุดโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักรทธรรมปฐวิงซึ่งแผ่นดินกำลังเขตอ่อ กรดิ้งขลังนี้ว่ารโปรด,ดดังว่าท่อนไหนท่อนฟืนและท่นนะทาหายอยู่ไม่ได้ในเจ้าเวาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทภาวียะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวามนิโรันิติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมบสุโข,ขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสตตาบราิจจสัททั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มรุสิจบริสเรที่ตายแล้วลกำลังจะตายตเทวหังมรติสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาะทีเมเอถะสังสยโยความสงสัยยยยในนควาาามมมมตีี้่่อไกเเรล บทสวดแม่ตายังกินจิตยังกินจิตกุศลังกำมังสเพปฏิหิกะตังปุญญโหนอารมณ์สันตุสุนันสุนันตุคนโตเยเทวะอสมิงฐานในอาทิตย์กตาที่ขายุคาสธาหอนตุสุกิตาหอนโตทุกขะปมมรรตุมาตาปิตาสุกิตาหอนโตทุกขะปมมรรตุสเพยติกาสุกิตาโหตุโทุกขะปมจรตุสเพปิสาสเพยังคะสภพเป็นตาสุกิตาหตุโทุกขะปมจรตุสเพอาจารยุปชัยยะสุกิตาหอนโทุกขะปมมรรตุสเพนักตา สุกิตาหนตุทุกข่าวมุจนตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกข่าวมุญจนตุสัพเพสมตินางสมิชาตัวเวสมิชาตัววโสดบูชาลกงทวดนโมพุทธิสตออาคติมายะอิติภควานนโมพุทธิสตออาคติมายะอิติภควานนโมพุทธิสตออาคารติมายะอิติภควานปฏิทานาคติายาเทวตาสันติวิหารบรสินีภูเปคลเณพุทธิเลตถหิงเหิงตาธรรมธาเนีนะเพราะว่าทุปุชิตาสตรีกรดเตถาวิหารธรรมทะเลเถราจามาชาณวักาจับพิโคลสราเมฆทานาปิโยปัสกา ข้ามาจะเส้านี่ข้ามาเจิสาราสัพพานุพุทธะสุกิตาพุทธุเตสาราพุชายเอปิจจัตถสัมภวาสังเสรัชธาตุอัตวุปปาริกานิยนิการธรรมวาลปฏิจเตสัพเพปิทุกขสังกัลปตุสังขยาตัตุจิรังสตังธรรมโมธรรมธารเจปุคาราสังโฆหตุสมโวะอัธายาจะหิตายาจะอามิรักขตุสัทโมสัพเพปิธรรมจริโนวุธิงสัมปะปุญญายมะธมิอริยปวิธิเดปัสนนาโหตุสัพเพปิปานิโนด็อาสา พุทธศาสนาสมาธาราวิจันโตกาเรเโตภพสุพุทธิภาวายาสตาลังสมิธามเหตุเมธนิมมัตตาปิตาจะตาราชังนิจังรักขันติพุทธกังเอวังทะเมนะราชนโนพจังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนักคถาทุกขปตาเจนิทุกขาพยาปตาเจนิพยาโสกปาตาเจโสกกาโกตุสัพเพปิปานิโรอิตาปาตาจามีสังปาตาวุยสัมปะทังสพเพเทวันนุกนตุ สพสัมปิสิทิยทางานตัวสัทธายสีลังรลันตุสัพพทานภาวนาพิตาหุตุคัจฉาตุเทวาัาสมตคนคาถาโสัพพังมบคังราคันตสัพพเทวตาสัพพานุภาพวินของตันี้ันตรังรสัพพัสมบคังราคันตสัพพเทวตาสัพพธรานุภาพวินาของตันี้ันตรังโุสักพะสมัคังหางคันตสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาวินองตันิยั 1991, 2019, นตร oui, ังสพีพ <transgender Between> <rix> ุทธรัชตาปเจกนาจายังพระอาตนาจต สเพยุทธาปรณ์ตาปเจกนัจังพระนาตานัจติเชนนะับพระิาโสสเพยุทธาปรณตาปเจกนัจังพระนาตานัจติเชนนะขับพระิดาโสสเพยุทธาปรณตาปเจกนจยังพระนาตานัจติเชนนะับริโสสเพยุทธาปรณตาปเจกนันจยังพระนาตานัจติเชนนะับริาโสสเพยุทธาปรป,ป์ตาปเจกนัจยังพระนาตานัจติเชนะขัพระธิโสสเพยุทธาปรณปตาปเจกนัจยังพระนาตานัจติเชนนะขับพันธิาโสสเพยุทธาปรณปตาปเจกนัจยังพระนาตานันจติเชนนะขับพระาไดาโสด ยยาพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอรค์เก้าวที่ถวายเป็นพระมาลกุศลแด่สมเด็จพระนเจ้าสิริกิดพระบรมชีีนาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวนกาลัยขอที่สงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสีิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แพลียวคัดปลอดภัยจากทุศก์โรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีหนังรายได้สิจริบมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่ได้มีกับข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมบัติที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกกาาาาลลนนออีทททัั้้งงขเวดหย ผู้ดได้โนมัธา,า,า,าสาธารณการในผู้สนนี้เพื่อพิจารณสัตยพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลไม่ผิตายเยเศรษฐีทั้งฝ่ายละฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลบางทางพลิสามสี่โมเดลได้จัดสร้างขึ้นให้เพียรด้วยพุทธานุภาพเทวอนุภาพวิธานุภาพอัจฉริย์อำนวยผลให้ไปสี่มงคลแก่ผู้ครอบครอง,องและบูชาทูตประการเทิน